ไปทำงาน ไม้เก่า
ครับ <coughs> ก็ กราบสวัสดีญาติธรรมทางบ้านทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันในศาลาสิ้นคิด พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เช้าวันที่ 16 เนาะ วันแห่งความหวัง <laughs> วันแห่งความหวังของหลายๆคนนะฮะ แต่ หวังก็มันก็เป็นหวังลมๆแล้งๆด้วยแหละนะครับ เนาะ ก็สวัสดียามเช้านะครับ อากาศเย็นๆ ที่ จังหวัดอื่นไม่รู้หนาวหรือเปล่าล่ะ หนาวหรือยังเนาะ แต่ อุบลเนี่ยหนาวแล้วนะครับ หนาว อากาศหนาวมา 3 วันแล้ว อากาศเย็นๆนะครับ รอคณะพระสงฆ์ พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปบิณฑบาตที่ช่องเม็กกลับมาก็ สักครู่หนึ่งนะครับ หลวงตาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไลฟ์สด นะ เป็น Facebook ส่วนตัวของหลวงตานะครับ นายรันทดหนหู ก็ พูดในเรื่องของ น้ำท่วมนะครับ รวมน้ำใจ ไปช่วยเหลือนะครับ น้ำท่วมสิงห์บุรีนะ ก็ อนุโมทนานะครับ กับญาติธรรมที่ได้เข้าไป รับชม ที่หลวงตาได้พูดคุยนะ เป็น Facebook ส่วนตัวหลวงตานายรันทดหดหู่ แล้วก็อนุโมทนากับผู้ที่ร่วมบุญด้วยนะครับ ที่ ส่งกำลังใจนะครับ ผู้ที่ประสบอุทกภัยเนี่ย ก็ถือว่า ลำบากนะครับ ลำบาก ส่วนตัวแล้วเนี่ย ท็อปไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอ แต่คิดว่าคงจะอยู่ลำบาก ไม่รู้จะอยู่ยังไงเนาะ สมมุติว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแล้วการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าสมมุติว่าเป็น บ้านที่ส้วมอยู่ด้านล่างนะ แล้วโดนน้ำท่วมอย่างเงี้ยเนาะ ก็คงจะลำบาก แล้วเรื่องของ การเป็นอยู่ก็คงจะเดินทางอะไรลำบาก นะครับ หลายๆอย่างเนาะ การใช้ชีวิต มันก็ น่าเห็นใจเนาะ นะครับสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัย ส่วนตัวแล้วไม่เคยนะครับ ไม่เคยโดน เพราะว่าอยู่ใน ที่ราบสูงตลอดนะครับ ไม่เคยที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน น้ำท่วมนะครับ ก็เลย ยังไม่เคยประสบนั้น เหตุนั้นนะครับ ก็ไม่เข้าใจดีนะครับ คนที่จะเข้าใจดีที่สุดก็คือคนที่ ประสบนะครับ ประสบสิ่งนั้นเนาะ <coughs> หลายๆอย่างที่เราไม่เคย ประสบกับตัวเอง ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย เราจะไม่เข้าใจ อย่างถ่องแท้นะครับ หลายอย่างเลย อย่างหลายคน เคย คนที่เคยประสบอุบัติเหตุ หรือคนที่เคย แบบ เป็นโควิด เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะรู้สึกเอง มันจะเข้าใจเองของมัน นะครับ มันจะเข้าใจเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทุกข์ทรมานแบบไหนยังไงนะครับ เราเห็นคนปวดท้อง เราเห็นคนบาดเจ็บ เราก็จะเห็นแค่ว่า เขาบาดเจ็บ เขาคงจะรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่ได้เข้าใจจริงๆ นะ จนกว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเรา อันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ ท่านก็พูดอยู่ประจำเนาะ สิ่งที่มันจะเข้าใจที่สุดเลยก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตนเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะฝึกยังไงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็สอนให้ ดูลมหายใจเข้าออก แล้ว เรียนรู้ในลมหายใจนั่นแหละว่า มันอึดอัดขัดเคืองตรงไหนยังไง มันดียังไง มันสบายยังไง เราก็ดูอยู่ตรงนั้นนะครับ <chuckles> พูดไปพูดมาวนไปวนมาก็ไม่พ้นกับธรรมะหรอกนะครับ ไม่พ้นเนาะ ไม่พ้นกับธรรมะ เพราะว่า ยังไงล่ะ ครูบาอาจารย์นะก็ สอนให้เรา เรียนรู้กับธรรมะนะครับ วันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าหลวงตาจะลงไม่ลง เพราะว่า เมื่อเช้านี้หลวงตาลงมาตีสี่เนาะ ถ้าใคร อยากจะฟังสนทนาธรรมแบบเต็มๆก็สามารถนะครับ เข้าไปฟังได้เลย เห็นว่ามีรถพ่อแอลถอยรถมาอาจจะมายกกับข้าว นะครับ ภัตตาหารหลวงตาขึ้นไปฉันด้านบนเนาะ ก็ท่านใดที่ เข้ามาแล้วนะครับ อนุโมทนาด้วยกับญาติธรรมที่ ได้มาร่วมนะครับจัดซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็ได้เสื้อครูบาฉ่ายเสื้อหลวงตาไป นะครับ ได้เสื้อครูบาฉ่ายเสื้อหลวงตานะครับของที่ระลึกไปก็เพราะฉะนั้นก็ อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหมดหรือยังนะครับยังไม่ทราบ หลังจากนี้ก็คงจะให้ทักนะครับ ไปถามเพจของแม่จันก็คือพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เสื้อเนาะเพราะว่า เรา ไม่ทราบแล้วว่าเสื้อเหลือจำนวนเท่าไหร่หรือหมดแล้วนะครับ ถ้าไปสอบถามทางเพจ พระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมนะครับเป็นพระสิ้นคิดยาวเนาะ นะครับใครอยากจะได้เสื้อเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันพรุ่งนี้หลวงตาจะไปแจกทุนการศึกษา คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดที่ มีความศรัทธาในหลวงตาแล้วก็เห็นประโยชน์ ในการศึกษา นะครับการให้ความรู้คนเนี่ยก็ถือว่าการเป็นการให้ปัญญาเพราะฉะนั้น เหตุปัจจัยเป็นยังไงเราก็ นะครับ ก็จะมีอานิสงส์ นะครับได้อานิสงส์ตามนั้นนะครับ บุญกุศลที่เราทำเนาะ ก็ขอให้ส่งผลแล้วกันนะครับ ได้เกิดปัญญาเกิดสติปัญญาเนาะ ก็สำหรับ วันนี้เนี่ยหลวงตาไม่ได้ลงแหละนะครับไม่ได้ลงเดี๋ยวสักครู่ ก็คงจะ ทาง สังกะรีก็จะเก็บนะครับ เก็บภัตตาหารสำรับภัตตาหารขึ้นไปให้หลวงตาฉันด้านบนนะครับ บนศาลาบนกุฏิ วันนี้บรรยากาศก็หนาวๆหน่อยนะครับหนาวๆญาติธรรมที่เข้ามาแล้วนะครับ พูดคุยกันได้นะครับก่อนที่จะปิด ไลฟ์สดในวันนี้ เพราะว่าเราก็เปิดตามเวลานะเปิดไลฟ์สดตามเวลาหลวงตาจะลงไม่ลงก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า หลายคนก็อยากจะมาฟัง สนทนาธรรมหลวงตาสินทรัพย์ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเทพพิทักษ์คุณพิเชษฐ์ คุณสมคิดคุณอุดดี้สวัสดีครับคุณอุดดี้พาเพลินด้วยนะครับ คุณเยาวลักษณ์คุณณัฐพงศ์คุณเจริญ เจ๊แหม่มเลสรองสวัสดีครับ สักครู่ก็คงจะไปไลฟ์สด เพจแม่ชีน้อยแล้วนะครับ ว่าแม่ชีน้อยก็คงจะขึ้นมานะครับแม่ชีน้อยเพลงเพลงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เมื่อคืนนี้ก็ยังไม่ได้นิ่งนะครับ ถ้าใครได้ติดตามเนาะก็ ชีน้อยเพลงเพลงกำลังฝึกเลย ฝึกที่จะมา นั่ง ตอนที่แม่เจิ้นนะครับแม่ชีพูนสนทนาธรรมอะไรเงี้ย ก็จะมานั่งแล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังดีดาอยู่ก็ ลงไปก็ได้สอนนะครับว่าต้องนั่งนิ่งๆต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ สวัสดี คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็คงจะ ยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ การไลฟ์สดศาลาสิ้นคิดเนาะวันนี้หลวงตาไม่ลง นะครับ เดี๋ยว ไปรับชมนะครับ ในเพจชีน้อยเพียงเพลงนะครับเพจ Facebook นะครับชีน้อยเพียงเพลงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับผมก็จะได้ชมบรรยากาศทั่วไปเลยนะครับแต่จะได้ ชมบรรยากาศ แล้วก็ อาจจะพาชีน้อยเพียงเพลงเดินขึ้นมานะครับ หรือว่าอาจจะมาไลฟ์ที่ศาลานี่แหละเพราะว่าจะได้มีสัญญาณที่ ชัดเจนเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันนะครับในไลฟ์สดชีน้อยเพียงเพลงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ